สวัสดีครับผมบ่าวหนองบัวครับ ดำหน้าครับ
อืม อ้ายขึ้นวิธีใดนะบ่เนี่ยแค่ สูงใช่ไหม
ไปซักอุ้มขึ้นตัวเนาะ
อืมนี่ครับ โยมดักขึ้นหิ้วดักขึ้น
<laughs>
โอ้สูง
พักเที่ยงครับผมกินข้าวเที่ยงครับ
มันพ่อมันบ่พอได้ไหนโอ้
ต่อจากคลิปที่แล้ว เดี๋ยวงานพอดีครับ
เอามัดทำไมมัดอ่ะนะ
โอ้ยกาบันบ่พอแล้วเหลือหน่อยๆนึง
มันบ่
หลังจากหาหน่อไม้แล้วก็โอ้ หาลอกกองเฟี้ยงกันครับเพื่อได้เห็ดไปป่น กินกับต้มหน่อไม้ อีสานบ้านเฮาบ่ต้อง เสียเงินหรอกครับ ซ้ำซ่าของอยู่ของกินกันบ่ อันนั้นหลายเนาะ เพิ่งเคยเห็ดเฟี้ยงแล้วครับผม เออ ไงเลย โอ้ตัว พี่น้องเบิ่งกับมือบ่าวหนองบัว เสือหน่อยนี่มันเกิดอีกพี่น้องกำลังเกิดอีกนี่ ตะเปาะตะแปะอยู่เห็นบ่ครับ เห็ดเฟี้ยงครับนี่เดี๋ยวไปป่นกินเที่ยงครับ อืม อืม เสือมันไว้มันขึ้นอีกพี่บานละ อืมครับ มีบอมีบอ พี่แห้งครับพี่แห้งนะมันจะบ่ขึ้นอีก ลงบดีบานนะครับมื้ออื่น เนาะ มีอีกบ่ทาง บ่ทันขึ้น ผมเอาแล้วครับ พังหาเพียงไปปน นี่เด็กพี่น้องนี่ โอ้ โอ้บานเครื่องสิบาน ไข่บกไงเลยครับ เออ ดำลือคืออยู่พี่น้อง บ่ นี่เด็ก ไข่หนึ่ง พี่น้องนี่นี่นี่ เออ เออ อันนี้ก็ไว้มันออกเป็น จุดต่อไปครับค่อยมาเก็บนี่ ฝนตกใส่เฟี้ยงกำลังเน่ากำลังออก ออกดอก โอ้โหโน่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  มันรีตัวนี้มันรีมันรีมันรีพี่น้อง โอ้ หลายดอกตัวนี้ ปนเอี่ยมอยู่สามคนเมื่อนี้น้องมามากครับน้องป่วย น้องโดนแดดโดนฝน ไข่แตกครับ น้องบัวยังทนอยู่แต่ว่าไม่งอดตอดเจ็บอยู่พี่น้อง <coughs> มันเห็ดตัวนี้ เอา จะง่ายกินบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นครับ ดอกไงจุ่มไงสองจุ่ม สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน หุ่นน่ะเออ ไม่ต้องซื้อครับกับเขามัน ไหนครับ ได้ปุ่นได้แก้วอยู่ครับ ผักเทียงโมโหหิวขึ้นมาแล้วครับเมื่อนี้ใจคุณยายสู้ฝีมือครับ เอาไม่คุณยายแบ่งมาเฮ็ดหยังเนาะอยู่ไฟนี่เนาะขึ้นกินเที่ยงมา
เปิดเบิ่งดูมันน้ำแห้งบ่
เปิดจังไดล่ะแม่
เอาก็ว่างไว้แล้วก็จับไปตองแล้วว่างมือนั่นแหละ
ฮ้อนเด้อ โอ
เป็นเป็นตาเติมบ่
้ต้มน้ำใหม่ตัวนี้พี่น้อง
มันสิบ่เติม
เติมอยู่บ่ เติมมันจะจืดให้บ่ซั่วสิต้ม
คันมันฟดถ่วมอยู่ก็บางหันได้เติมบ่
บ่
มันฟดถ่วมอยู่มันสิเติมจัง
มันแกงได้เด้เนาะนี่เนาะนอนใหญ่ปานนี้
แกงได้
ผมดูพี่น้อง พูดนะ
แกงได้แล้วเนาะ
นอนหน่อยๆนะครับเนี่ย
ตั้งแต่กี้อันเก็บอันแหนงเนาะโจดเนาะ
มันแสบบ่ครับนอนนี่
แซ่บ
คุณยายขี่รถผ่านคุณยายคือบ่ หาคือล่อกินแต่ของฝีมือลูกชาย
เอา
ฮะ
ยายก็หาบ่เป็นเนาะยายย้านโคกเนาะ
ย่านนี้หยัง ย่านสเนกบ่
ย้านงูตัวตัวงู
<laughs>
ยันยันแนวยันที่ดีงูกับกับงูมันก็เห็นเห็นนั่นมันก็ตื่นเฮาอยู่แนวยันที่สุดคือมันแตน <laughs> ยังจำได้อยู่ ไป ไปจับนอหวกปีหนึ่ง <laughs> พอตาอันพอตาเสียมสับโป๊ะมันก็บึ้มลงมา <laughs> โอ้ย
ตอดเด้อ
มันบ่เป็นมันบ่เป็นอันเพิงแต่มันเพิงมันหนักยุ่นแล้วนี่มันมันมิ่ม รู้จักอยู่ตัวมิ่ม มิ่มมันหั่งมันไม่ไปเฮ็ดหั่งอยู่อันก่อหวกแหม
เออ
ไปซับนออันไม้บัดนี้ไปซับนอหวกบัดนี้
นำบ่ติบัดนี้มิม
ก็บ่ซั่นแล้วคันบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังยามสิเข้าก่อเนาะไม้นี่มันเป็นตาเหลียวหาไม้หาหยังเบิ่งกันนี่ โอ้ยมันก็บึ้มใส่มันก็ <laughs> คิดเบิ่งสภาพรถพี่น้องเอ้ย
<laughs> เล่นแล้วเดี๋ยวบัดนี้
<laughs> แล่นก็แล่นได้พอปานนั้นน่ะแต่ว่ามันบ่ร้ายปานใดดอกคัน
อืม
คันมันผึ้งนี่โอ้ย มันผึ้งนี่
เอาสวัสดีพี่น้องนะบัดนี้
ตัวบ่รอด มันแต่ปล่อยท่านสวัสดีเพิ่นอยู่ มันต้องขึ้นจากหน้าหน้าพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้า สิต้ม นอจวดไว้แล้วก็สิป่นเห็ดเฟียงกันตัวบัดนี้ซุปเห็ดเฟียงตัว เห็ดฟางเห็ดเฟียง คนไทยเอิ้นอิหยังเห็ดฟาง
วันนั้นแฟนกินข้าวต้มเนาะโจด
ต้มนอจวด
อืมอาจจะแซ่บได้โซ่ฝีมือได้มื้อนี้ได้เพราะว่าเป็นคนหามาแล้วมื้อนี้ต้องให้แม่เป็นคน
เอ้า เอาแล้วอยู่นั่นน่ามีหอมใส่ครบบ่เนาะบัดนี้มันมีอะไรก็ใส่อันนั้นติ
เอาซ้ำมีดเนาะมันบรรยากาศกินข้าวทุ่งพี่น้องมื้อนี้
มันก็สิ แต่กระเทียม
ดำให้ดำหน้าขึ้นมา ประมาณนี้นะครับให้คุณยายโซ่ฝีมือสู่กินครับมื้อนี้
ต้องเอาน้ำมาเติมอีกจักหน่อยต้มอีกจักหน่อยก่อน
เจ็บแมงงอดตอดกับพะแห้งแล้ว ขาซ่าเบิดนี่เดียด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 อยู่
โอ้ย ตอดแม่ บ่ได้นอนเบิดคืน
ให้บ่
ให้น้อยพุ่นเนาะ
ขี้ไล่แต่
ได้ยินแต่เพิ่นว่า
แมงงอดตอดก็ให้แบบนี้
มันได้ยินแต่เพิ่นว่าแม่งอดตอดให้ มันถือเจ้าของแล้วฟาดตอดงวดนั้นปวดอีหลีเด้แต่ว่าสุดที่มันเป็นมันถือหม้องปวดทางใดบุ
ตอด
ตอดปมมือ
อันนี้มันตอดขาตุ้ยนี่ ถอดทรงน้ำกับท่าน ใส่กางเกงยีนเนาะ
แล้ว จำไว้บัดนี้ยามสิใส่ส่งมันมาอยู่ไร่อยู่นาฝนตกมันเข้าไปซุ่นจักบ่ ก่อนสิใส่ต้องสั่นเกินตัว
ตอดนี่มันตอดมาแต่เฮียนผมเด้อมันตอดอยู่หน้าเด้
บัดนี้มือหม้อง ฮะ
ตอดมาแต่เฮียนผมเด้อ
เด้ มันตอดอยู่นะ
ว่าแล้ว
คือว่ามันบ่ปวดโดนกันนะ
เจ้าปวดแล้วเดียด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 ผิดมันยังอยู่เนาะ เฮ้ย
ตอดเทื่อนึงก็บ่
รอกินข้าวเที่ยงกันครับพี่น้องบ้านนี้
ก็บ่ปวดโดน
ต้นไม้สุกไปเดี๋ยวซิมมันก็บ้านเนาะ
เอาซิมลองมึงดู
ตั้งบ่ทันสุกบ่ซิมมันครับพี่น้อง
เว้าเรื่องบัดนี้เว้าวันแล้วไปดำนา หักข้าวโพดมาต้มใส่หม้อไว้
อืม อืมเปื่อยแบบนั้น
ลูกสองคนพ่อกับแม่ไปดำนาลูกก็สิอยู่ประมาณ ห้าขวบหกขวบเนี่ยแหละก็สิพ่ออันนั่นแหละก็สิบ่แม่น
ขมอยู่หน่อยหนึงอยู่
มันพอดีที่แท้กัน
อืม
เฮ็ดบ่น้อยปานใด พ่อแม่ไปดำนาให้ลูกเฝ้าเถียงให้ลูกอยู่เถียงอันเฝ้าหม้อต้มข้าวโพด
อืม
เจ้าให้เจ้าหน้าเนาะก็จังซั่นล่ะ
บ่ฮอดผู้ใดเนี่ย
เอาฮอดพี่น้อง
อ่า
บัดนี้ บัดนี้
เป็นหยังอันเนี่ย
ต้มข้าวโพดไว้อั่นก็ว่าเมื่อยๆสิขึ้นมากินข้าวโพด ให้ลูกอั่นเฝ้าหม้อก็บอกจูไฟใส่หม้อไว้เด้อแม่ จักหน่อยแม่ดำนาขึ้นมาแม่
อ่าแม่จะไม่กินข้าวโพดบ่
สิมาพากินดอก
อืม
บัดขึ้นมายังเหลือแต่หม้อเปล่า
ข้าวโพดไปใส่ลูกกินเบิด
<laughs> ลูกกินเบิด
<laughs>
ลูกสองคน
คนกินข้าวโพด
อ้ายกับน้อง
กินข้าวโพดเบิด
โอ้ยกินกินก็กินคักกินแน่พุ่นแล้วว่า <laughs> มันสั่งกินได้เพิ่ง มันกินไปใส่ซ้ายท้องเด็กน้อยพุ่น
ผมยังขมอยู่แม่
เอ้ามันก็ขมแล้วเนาะ
มันต้มอีกจะ
ก็ขมแล้วเนาะมันบ่ทันได้โดนเนาะ
โดนเติบแล้ว บ่เอาฟืนใส่เนี่ย
ก็เอาฟืนใส่แล้วเดี๋ยวนี้ก็รอให้มันให้มันฟดอีกจักเหลาก่อน
มันขมเนาะ ว่าแซ่บอยู่พี่น้อง
ให้มันฟดอีกจักเหลาก่อน
เพิ่นเอิ้นนอโจดหรือนอเพกก่อ
เนาะโจดเนาะพริก
เอิ้นได้เบิดทั้งสองชื่อบ่
ทั้งสองซื่อนั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามันมันมันสิเป็นสองยามเด้ อันอันนอโจดเนี่ย มันสิเป็นก็สิว่าเป็นสองยามคันสมมุติว่าไฟไฟไหม้ป่าเนี่ยมันสิเป็นนอน้อยขึ้นมาเนี่ย
มัน
ยามมัน
อันนั้นเอิ้นนอไม้ไฟบ่แม่นติ
ยามนั้น หน่อไม้ไฟมันเป็นหน่อไม้ไฟมันก็อันเดียวกันละมันก็เกิดจาก
อืม แล้วมันก็ออกจากกอนี่น่ะ
เกิดจากกอนี่ล่ะ ซุมนั่นล่ะเพิ่นอ้อมส่วนมากซุมนี้เขาเจ้าบ่ค่อยอ้อมดอกเพราะว่ามันฮอดยามมันเกิดมันก็มีหน่อไม้อื่นเนาะ
เอาครับมาเบิ่งคุณยายโชว์ฝีมือป่นเห็ดสู่กินครับ ให้คุณยายป่นเห็ดคืออิหยังก่อซุปเห็ดบ่ซุปเห็ดเฟียงบ่
ซุปเห็ด ซุปเห็ดป่นเห็ด
นี่ครับ
ซุปเห็ดเฟียง
ต่อจากไปเอาหน่อไม้มาเนาะครับเนาะต่อจากคลิปไปเอาหน่อไม้มาได้
ซุปเห็ดฟาง
ซุปเห็ดฟางกินกับ ต้มหน่อไม้ครับ
ต้มหน่อโจด
ต้มหน่อโจด
ต้มหน่อโจดต้มหน่อเผ็ก
โดยคุณยายเป็นคนเฮ็ดให้กิน อืมเอาแซ่บเอาแซ่บๆด้วยครับเอาแซ่บๆด้วย
ยาย มื้อนี้เหงื่อเต็มหน้า เดี๋ยวเบิ่งเจ้าของเบิ่งสวยบ่
บู๊ย้านแต่บ่งามแต่
เมื่อวานกล่องคือส่งขาวกว่านี้อยู่มื้อนี้คือกล่องดำ
ผู้งามถ่ายกล้องยังก็งามคือเก่าล่ะคันผู้ให้ถ่ายกล้องดีปานใดก็บ่ผู้ให้คือเก่า
คน คนผู้งามทาหยังก็งามติอันคนผู้ให้เฮ็ดจั่งใดก็ผู้ให้ติ เฮ็ดหน้าขมำอยู่ปาน นั่น <laughs>
<laughs>
ฟังพญาศักดิ์เสริมมาปากยันเตะเละ
เห็ดเฟียงครับ
แขวผู้แขวบ่มีก็ปากง่ำซ้ำง่ำจ้ะ
บ่ได้ซื้อครับมื้อนี้ ซุปเปอร์มาร์เก็ตบ้านนาอีหลีครับมื้อนี้
ฟาง
อยู่ไร่อยู่นาครับมาดำนา
แต่ว่า
จะได้ของกินตามโคกตามป่าตามไร่ตามนาเนี่ยครับ
อันต้มเห็ดอันนี้ซุปนี่เราต้องปาดซอยจักหน่อยคันเราบ่ซอยเลยมันก็ตำบ่แหลก แต่กี้ก็ต้มเป็น ดอกเลยอั่นแต่อันนี้ยังสิบ่ค่อยแหลกอยู่
กกทุเรียน
แป้นมันบ่เสมอ แผ่นไม้มันบ่เสมอ
แซ่บบ่เนาะ บนเห็ดนี่
แซ่บแซ่บแซ่บ ฝีมือแม่นก็ต้องแซ่บละ
แซ่บแซ่บผู้เดียวแซ่บแต่เจ้าของแม่นบ่
อืม อืม
แซ่บผู้อื่นแซ่บแต่เจ้าของผู้อื่นแซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่บ่
อืม
เฮ็ดให้กินแล้วแม่นบ่
อืม
เบิดหน้าที่แล้วแม่นบ่
อืม เอาซิมดู
เอาซิมตั่วฝีมือเจ้าของก็ซิมเอาเองตั่ว
เอา ใส่ส้มบ่
บ่ใส่บักนาวบ่
ปลาแลนลงทง
ตรง <laughs> ว่าบ่เป็นตาแซ่บแท้บ่เติมผงชูรสเติมผงชูรส จั่งใดบ่นัวบ่จั่งใด
ปลาแลนลงทง ใส่มะนาวบ่
ประมาณนี้พี่น้องรอเบิ่งตอนกินข้าวอีกเทื่อนึงครับ ซิมนำคุณยายก่อน
อืม คุณยายว่าปั่นปลาแลนลงทง
แต่บ่แซ่บให้ ปาดแล้วลงทงบ่เป็นตาเจริญอาหารนะเว้ยได้ยินคำว่าปาดแล้วลงทงเหรอ
<laughs> เอาบักนาว
ครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยงครับ ป่นเห็ดเฟียงซุปเห็ดเฟียงกับต้มหน่อโจดครับ
ซุป ซุปเห็ด
ซุปเห็ดบ่
มันป่นมันจะมีน้ำ อันนี้บ่มีน้ำ
พี่น้องกินหอมกันครับ ป่นเห็ดเฟียงครับ ต้มหน่อไม้ ยังบ่ทันจืดปานใด ยังขม
ต้องใส่เวลาต้ม ต้มให้มันจืดอีหลีบ่ได้เฮ็ดเวียกเป็นเลยเนาะ มันก็ตำบักหุ่ง น้ำใหม่ขมๆเล็กน้อยบ่ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
ถือกันมายังบ่
เดี๋ยวกันไปเนาะ เขาเจ้าไปหาหน่อไม้ทั้งคู่ เขาเจ้าเอาหน่อโกนมันมาเผาซื่อๆได้หรอ
เอาให้ยัง
เผากินนี่หรอ เพิ่นคือกินได้แต่นี่มันบ่ขมเด้ เอาหน่อโกนมาเผากินกับ แจ่วบองแจ่วปลาแดกบอง
อันนี้เป็นนอค่า แก้วเห็ด
มันนอก็จืดดีอยู่
จุ่มจุ่มอยู่ข้างล่าง
ซุ่มอยู่ทั้งเทิงมันสิบ่จืด ซุ่มอยู่ทั้งล่างจืดดีอยู่
แซ่บอยู่ครับ ต้มน้ำเผ็ด ปลามคือมันผลที่มากบ่
งานต้องเอาปะ
ครับพี่น้องกินข้าวแล้วก็ได้เวลาลงลุยงานต่อครับ แซ่บอยู่ครับต้มนอโจดกับ ป่นเห็ดเฟียงครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องอาหารบ้านๆครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีสวัสดีครับ ครับ กินแผ่นดินนะ ปูดคักแท้ นี่คือปูดคักปูดแน่แท้
ที่ลบเทีละหลายเส้นนะเทีละสามเส้นสี่เส้นขาวไปเรื่อยๆ
บ่อันตีก็จะไปตีเอาอันไว้กำใหญ่ปาน
เตะไปน้ำเรื่อยๆลกขึ้นมาหนักมือก็เตะออกเทีละบาทให้มัน
เตะเราก็ว่างไว้แล้วก็ไปเอาไม้มาเตะใส่
เบา
มันลกก็เปลี่ยนบ่ได้เด้มันเหี่ยว
เตะมันลกมาหนักมือก็เตะให้มันเบาไปเรื่อยก็ เพราะมันเตะเทีเดียว เตะทีเดียวมันก็หนักแล้ว
เฮ้ย นี่ก็บอกว่านี่
คิดว่าลกพักกูไปเตะออกอยู่
เอาอีหลี
สิบอกไปดำหน้าก็มีหม่องดำบัดนี้
มันมันกูไข่อยู่ได้เนี่ยมันเตะออกอยู่ได้เนี่ยสี่ห้าบาทสี่บาท
มันก็เตะออกทุกหม่องนั่นล่ะ